นั้นเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ยังไงอ่ะฮะ ดูพระพุทธองค์ของเราสิ อยู่ในป่าในเขามากมายขนาดไหน แล้วเราไม่รู้เรื่อง มีแต่ว่าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะตายซะให้ได้เลย เออ ทุกข์ยากลำบากก็อดก็ทนดูสิให้มันกัดดูสิ กัดแล้วไม่ต้องไปไล่มันให้มันกินให้มันอิ่มมันกินแล้วมันกินกินกินมันบินไปแล้วมันอิ่มมันอิ่มมันก็ไม่ไม่มันมันไม่กินอีกหรอกมันกินหมดเป็นร้อยตัว อืมร้อยตัวก็สร้างมันช่างมันสิ มันเป็นร้อยตัวแหละ เออมันกินให้มันกินไป มันอยากจะกินนะบอกให้มันกินมีเท่าไหร่มากินให้หมดนะจะวันนี้จะทาน จะจะให้ทานเลือด อ่า เอางี้สิ วันนี้เราจะให้ทานเลือด ยุงมากิน แมลงตัวไหนมันจะกินก็มาลองดูสิเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมเลยเราสมโภชกุฏิ รับรอง กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิรับรองเพิ่งสร้างเสร็จพอดีวันนี้ ครบบริบูรณ์เลยทุกอย่าง ก็เลยมาสมโภชซะวันนี้ เยี่ยมยอดไหม อ่า พากันภาวนาแผ่เมตตาให้เทวดาทั้งหลายเนี่ยมาหมดอยู่ไกลขนาดนี้ก็มาหมดแหละ เห็นไหมวันนี้เราสวดครบบริบูรณ์เลยตั้งแต่ธรรมจักรหนึ่งมหาสมัยหนึ่งสวดชัยหนึ่งเป็นมงคลอย่างยิ่งสถานที่ตรงไหนใหม่ที่สุดเรายังไม่เคยทำอะไรสถานตรงนี้คือกุฏิหลังนี้เพิ่งจะขึ้นใหม่ เราไม่ได้มีพิธีดีตองอะไรในการ ก่อตั้งขึ้นมาสร้างขึ้นมาแต่เมื่อสร้างสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อย เราไม่มีเราก็มีการสวดมนต์เป็นมงคล ทุกบทเป็นมงคลมหามงคลสำหรับ สถานที่ตรงนี้ เทวดาตั้งแต่ภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาสเทวดาไปถึงเทวดาทุกภพทุกภูมิทุกชั้น ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานพญานาคขึ้นมาจนถึง ไปถึงถึงหมดครบบริบูรณ์เลยเนี่ยขณะนี้ เป็นมงคลขนาดไหนไม่ไม่ใช่ธรรมดานี่นะ เออเราก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นทีเดียวต้องแผ่เมตตาไป เห็นไหมแผ่เมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารน่ะสะเทือนสถานไปสามแดนโลกธาตุไม่ใช่ธรรมดาเด้อ เราจะไปอยู่ตรงไหน เรามีแต่ ความสงบร่มเย็นก็คือพวกเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญา เป็นลูกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเราไปอยู่ไหนสงบร่มเย็นไปหมด เออ ไม่เหมือนคนพาลนี่นะ คนพาลไปอยู่ตรงไหนมีแต่ความรุ่มร้อน นะธรรมพระพุทธเจ้าไปอยู่ตรงไหนเย็นไปหมด อย่างพวกเราเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบ้าง ก็ไม่เป็นไร แม่ยังเสียงก็ไม่เห็นมีเลย เออ ยังอุตส่าห์มาพูดธรรมะให้ลูกๆได้ฟังอยู่ มีเสียงไหมนะ เออ เกือบจะได้เนี่ยเนี่ย ทิชชู่ได้เป็น เต็มกระถนเลย <laughs> เป็นยังไงก็ช่างแม่ไม่ได้ตื่นใช่ ฮะ กายอันหนึ่ง จิตอันหนึ่ง เวทนาที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นอันหนึ่ง มันมีเราอยู่ในมันนั้นหรือไม่ มันไม่มีเราเจ้ เราจะไปบอกทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเราหมดมันก็โง่เจ้ ธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีเรา เราอยู่ตรงไหนอ่านอยู่สิ ดินน้ำลมไฟมันไม่มีเรานี่นะ เออ ทุกอย่าง รูปก็คือประกอบด้วยดินน้ำลมไฟมันจะเป็นเราตรงไหน เวทนาสุขทุกข์เฉยๆเป็นเราตรงไหน เออ จิตรับรู้อยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าสุขก็ตาม จิตนี้รับรู้หมด ทุกข์ก็ตาม จิตนี้รับรู้หมด หรือจะเป็นอะไรก็ตาม จิตนี้รับรู้หมด มันเป็นเดียวกันไหมล่ะ มันไม่เป็นอันเดียวกันนี่ จิตอันหนึ่งกายอันหนึ่งทุกข์อันหนึ่งแต่อันตั้งจริงของมันอยู่แล้ว เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นหญิงเป็นชายก็ผิดสิ ฮะ พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นอนัตตาเป็นอนัตตา หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันไม่มี นั่น อยู่ไหนอ่ะ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอ่านดูสิ เออ ดินก็ไม่ได้เรานี่นาน้ำลมไฟเหล่านี้ เออ อันไหนเป็นเรา ความสุขความทุกข์เป็นเราตรงไหน ความจำได้ไม่รู้เป็นเราตรงไหน ปรุงดีปรุงชั่วปรุงดีปรุงบาปปรุงอนาคตมันเป็นเราตรงไหน อ่า วิญญาณเมื่อตาเห็นรูป เห็นแล้วดับไป ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส กายสัมผัสใจกับธรรมารมณ์ รับรู้ระดับหมด มันจะเป็นเราตรงไหน นะ รับรู้ระดับ รับรู้ระดับเป็นเราเหรอ ถ้ามันเป็นเราเราไม่ให้มันดับ รับรู้แล้วก็มันตั้งอยู่งั้นแหละ มันอยู่งั้นตลอดไปงั้นแหละ นั่นคือเรา อันนี้มันไม่ใช่เรานี่นะ เราอยู่ตรงไหน อ่านดูสิ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มีเราไหม ไม่มี เห็นไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์วิเศษขนาดไหน มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนี่ อันพวกเรามันไม่รู้ตามความเป็นจริงถึงไปบอกว่าอันนั้นเป็นเรา อันนี้เป็นเรา อันนั้นดี อันนี้ชั่ว อันนี้สุข อันนี้ทุกข์ว่าไปหมดเลย อันนี้เที่ยงแท้ถาวร อันนี้แตกสลายพังทลาย เราอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นหรือไม่ เราไม่อยากให้มันเป็น มีความสุขก็อยากสุขตลอดไป เราไม่อยากให้มันมีทุกข์เข้ามาเลย นั่น เห็นไหมล่ะ เราไม่อยากแก่ เราก็บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่อยากเจ็บ บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่อยากตายก็บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะ มันไม่ใช่ตัวตน เราถึงบังคับบัญชาไม่ได้ นั่นเห็นไหมการภาวนา ถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงเราก็จะทุกข์ เออไม่อยากแก่ขนาดไหนมันก็ต้องแก่ไม่อยากเจ็บมันก็ต้องเจ็บไม่อยากตายมันก็ต้องตายเนี่ยถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้เราจะทุกข์ไหมเพราะยังไงยังไงเราก็อยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่สามารถบังคับบัญชาอะไรได้ทั้งนั้น นี่ เอาพิจารณาเข้าไปดิ ถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละพวกเราถึงได้ทุกข์เกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายแล้วทุกข์แล้วทุกข์เล่า เพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริงถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงมันจะทุกข์ได้ยังไง มันก็วางได้หมดทุกอย่างดิรู้ตามความจริงแล้วปล่อยหมดเลย เออ นั่นเห็นไหมล่ะนี่แหละคนจะพ้นทุกข์มรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราปล่อยหมด เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเพราะรู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วนั่นคือมรรคผลนิพพาน ถ้าใครอยากมารู้ธรรมเนี่ยนั่งอยู่นี้มันรู้ธรรมได้หมดเนี่ยถ้าปล่อยเป็น ถ้าเราไม่ปล่อยก็เกิดอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีกทุกข์อีกต่อไป เพราะเราไม่ปล่อย เราไม่เราไม่รู้ตามความเป็นจริงสักทีเรารู้แต่ของปลอม ว่าอะไรตัวมีอะไรเป็นเราหมด เออทั้งๆที่ไม่มีเราขนาดแล้วยังบอกว่ามันเป็นเรา เออเกิดขึ้นขนาดไหนยึดหมด ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ยึดหมด อะไรหายไปก็ยึดอีก เกิดขึ้นก็ยึดหายไปก็ยึดนั่นเห็นไหม ถ้าเราไปยึดหมดมันทุกข์ไหมล่ะทุกข์ นี่ นะภาวนาปัญญามีเท่าไหร่งัดมันออกมา พิจารณาไต่ตรองเข้าไป ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ มีสติมีปัญญาติดแนบทุกขั้นทุกตอน เอออยู่ตรงไหนมันก็มีศีลอยู่ตรงไหนมันก็มีสมาธิอยู่ตรงไหนมันก็มีปัญญาสิ เออ ถ้าเราไม่ได้พิจารณาไต่ตรองความเพียรของเรามีนิดเดียวอยู่ตรงไหนก็ไม่มีศีลจะไม่รู้ขาดว่าด่างว่าพ้อยไปตรงไหนแหละเราจะพูดเผลอสติไปด้วย เออสมาธิยิ่งความสงบร่มเย็นจิตของเราตั้งมั่นแน่วแน่อันเดียวก้าวไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาไต่ตรองให้คนรอบรู้ในทุกอย่างเราก็ไม่ได้เป็นเราก็ไม่ได้รู้นี่อ่ะเห็นไหมอ่ะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตามปัจจุบันแสนสบาย มันปล่อยวางได้หมดไม่มีอะไรให้เราต้องยากต้องทุกข์ยากลำบากไม่มีอะไรให้เรายึดมั่นถือมั่นเพราะเรารู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงหมดแล้วแสนสบายหายห่วง นั่นลงตรงนี้ก็หมดทุกข์สิ เออมันยังมีเอาอะไรมาทุกข์อีกอ่ะ เออ เอาความทุกข์มาจากไหนเพราะรู้ตามความเป็นจริงเราเอาทุกข์มาไหนถามมันสิตั้งปัญหาถามดูสิ ความทุกข์มันอยู่ตรงที่เรายึดมั่นถือมั่นใช่ไหมลองถามมันสิใช่ เออถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะทุกข์ยังไง นั่นถามมันได้คำตอบออกมาชัดเจนด้วย อันนี้พวกเราไม่ได้เคยถามสักทีนี่ เออมีแต่ยึดว่าเป็นตัวเป็นตนหมดถามทีไรก็ได้คำตอบออกมาอย่างถูกต้องชัดเจนด้วย ไม่มีวันไหนเราจะได้ไม่คำได้คำตอบที่ผิดเพี้ยนไม่มี ลองบุตรฉาวิสัชนาดูดิ ถามไปตรงไหนชัดเจนน่ะตอบออกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะถูกต้องหมดทุกข้อด้วยซ้ำ เออ ธรรมพระพุทธเจ้ามันเป็นอย่างนั้นนี่ เออกิเลสมันไม่ได้เป็นคราวนี้ถามไปตรงไหนตอบผิดหมดเลยเออกิเลสมันตอบผิดมันแทนที่จะตอบถูกต้องมันดันตอบไปแบบอื่น <laughs> เห็นไหมกิเลสมันจะเป็นอย่างนี้ตอบทีไรมันก็ผิดทั้งนั้นแหละเรื่องของกิเลสไม่มีทางตอบถูก ธรรมพระพุทธเจ้าถามทีไรตอบถูกแม่นยำ แน่นอนเลยทีเดียวนี่คือธรรมพระพุทธเจ้า นะถ้าพวกเราตั้งใจ เห็นของจริงอยู่กับเราทุกคนถ้าเราไม่ตั้งใจเราจะไม่เห็นของจริงอยู่กับเราเลยแม้แต่คนเดียว เอออันนี้เราได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยถ้าเราตั้งใจประพฤติแบบเราก็เห็นของจริงขึ้นมาสิเราจะเห็นของปลอมได้ยังไงอ่ะแต่ทุกวันนี้เราเห็นแต่ของปลอมมาสิ เออเราจะเห็นของจริงได้ไหมเดี๋ยวนี้ได้สิ นั่งอยู่นี่น่ะปัญญามีเท่าไหร่งัดมันออกมาสติปัญญามีเท่าไหร่งัดมันออกมาเพื่อเราจะรู้แจ้งแทงตลอด ไม่มีอะไรเสมอเหมือนคำสอนของพระเจ้าอีกแล้วแหละ เราเกิดมาเจอสมบัติอันล้ำค่า ไม่มีอะไรเสมอเหมือนคำสอนพระพุทธเจ้านี่สมบัติอันยิ่งใหญ่ล้ำค่าที่สุดเหนือโลกเลย เนี่ยเอาอย่างนี้สิ มันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้เราเกิดความทุกข์ อืมวันไหนวันนั้นเนี่ยมีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริงสักที รู้ตามความเป็นจริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างรู้ตามความเป็นจริงมันวาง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  <laughs> มีแต่วางหมดเลยดิไม่มีอันไหนเราไม่วางอ่ะ เออรู้ตามความเป็นจริงมันต้องวางสิเราไม่รู้ตามความเป็นจริงมันถึงวางไม่ได้ นี่มรรคผลนิพพานนิดเดียวเท่านี้แหละ เออกิเลสตายเรียบอยู่ตรงที่เรารู้ตามความจริงแล้ววาง อันนี้เราไม่รู้ตามความเป็นจริงสักทีมืดบอดโง่เขลาบอปัญญาอยู่นั่นแหละ เออถ้าเรารู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันทำไม มันจะฆ่ากิเลสไม่ได้มันจะไม่รู้ความจริงมีที่ไหนอ่ะ เพราะความจริงอยู่กับเราตลอดเวลา ใช่ไหม ความจริงอยู่กับเราตลอดเวลาไหมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไปตรงไหนก็ช่าง จะอยู่แบบไหนอะไรยังไงจะไปขั้วโลกเหนือโลกขั้วโลกใต้ตรงไหนก็ไปที เออ มันก็มีความจริงอยู่กับเราตลอดเวลา เออต่างบ้านต่างเมืองต่าง ชาติต่างภาษาก็ช่างทุกคนเหมือนกันหมด เออจะพูดคนละภาษาก็ช่าง เหมือนกันหมดไหมคำว่าคนอย่างเดียวเท่านั้นเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกต่างกันเลยคน หรือว่ามนุษย์เท่านั้นเหมือนกันหมดเลย เนี่ยเห็นไหมอ่ะ มันจะบอกว่าอันนั้นภาษานั้นอันนี้ภาษานี้อันนั้นชาตินั้นอันนี้ชาตินี้ไม่ใช่คน หรือมนุษย์เท่านั้น รู้ตามความเป็นจริงหมดเลยยึดก็ยึดเหมือนกัน เวลาเรารู้ตามความจริงปล่อยก็ปล่อยเหมือนกันพ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกันไม่ว่า เราจะไปนับถือศาสนาใดก็ช่าง ถ้าเรารู้ตามความจริงมันก็วางได้หมดถ้าเรามานับถือศาสนาพุทธถ้าเราไม่รู้ตามความจริงไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ ศาสนาไหนก็ช่าง เออถ้ารู้ตามความจริงมันก็พ้นทุกข์ได้หมดสิ เอาตรงนี้สิ ของจริงมีกับพวกเราอยู่แล้ว เอาตั้งใจเอาวันนี้มันถึงจะทุกข์ยากขนาดไหนก็อดทนเถอะ มีแค่นี้แหละนะ เรามาสมโภชกุฏิเอานิดเดียว อ่าอ่าเอางั้นแหละไอ้คนมันจะตายมันว่ายุงกัดมันมันจะตายเออ <laughs>